ครับนับเป็นความภาคภูมิใจเป็นความยินดียิ่งของพวกเราชาวราศีสไลยโดยนายชัยยงเมธาสุรวิทย์นายอำเภอราศีสไลยและก็ทุกภาคส่วนครับ เสียงปรบมือกราบขอบพระคุณท่านดรสำรวยเกียรติกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพวกเราครับ กราบขอบพระคุณครับปรบมือนะครับต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลยนะครับนี่คือผู้ใหญ่ใจดีครับที่มาด้วยใจมาด้วยความรักมาด้วยความยินดีกับพวกเราชาวราศีสไลยครับสำหรับค่ำคืนนี้ในการประกวดธิดาแม่ย่านางครับ
แม่ยะนางค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยนะครับกราบขอบพระคุณท่านดร.สำรวยเกียรติกุลครับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษของพวกเราครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งครับวันนี้ท่านนายอำเภอท่านสวท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับผู้บริหารท้องถิ่นท้องที่นะครับทุกท่านครับด้วยความยินดีด้วยความภาคภูมิใจครับเรียนเชิญท่านผู้บริหารโรงเรียนด้วยนะครับเรียนเชิญท่านผู้บริการรุ่งสวัสดิ์นะครับที่ชุดรับรองเลยนะครับผมทางท่านผู้กำกับนะครับเรียนเชิญครับ
ผู้ว่าการจังหวัดศรีสะเกษที่เคารพอย่างสูง ประธานในพิธี ผมนายชยงเมธาสุวิทย์ในอำเภอราศีสไลย ในนามของชาวอำเภอราศีสไลยทุกภาคส่วนรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานการจัดนิทรรศการการประกวดธิดาแม่ย่านาง ในงานประเพณีแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปี 2565 ในวันนี้ กระผมใคร่ขออนุญาตรายงานความเป็นมาของการจัดงานแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สไลยประจำปี 2565 ในงานประเพณีการแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงของพี่น้องชาวอำเภอราศีสไลยณ บัดนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษ ครับท่านผ่องศรีแซ่จึง เรียนท่าน สมาชิกวุฒิสภานะครับท่านบุญมีสุวโคตร ท่าน นายอำเภอราศีสไลยนะครับท่าน ท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่าน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีสะเกษ ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับระดับอำเภอทุกส่วนราชการนะครับท่านผู้บริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทุกแห่ง ท่าน ผู้บริหารสถาบันการศึกษานะครับ จากทุกสถาบัน ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ กลุ่มองค์กรมวลชนนะครับ พี่น้องชาว อำเภอราศีสไลยและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ในวันนี้ผมมีความยินดีนะครับ และก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้มาเปิด งานที่สำคัญของพี่น้องชาวอำเภอราศีสไลยก็คือ การจัดนิทรรศการและการประกวดธิดาแม่ยานาง นะครับ ในงานประเพณีแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปี 2565 ในวันนี้นะครับ จากที่ทางท่านนายอำเภอ ได้ กล่าวรายงานถึงความเป็นมานะครับ ก่อนอื่นก็ต้องชื่นชมว่า พี่น้องชาวอำเภอราศีสไลยนะครับ โดยเฉพาะ ถือว่าที่จะประชันความงามให้ชาวราศีสไลยนะครับ ได้ชื่นชมความงาม แล้วก็เห็นกองเชียร์ยก ดอกมงดอกไม้นะครับ เตรียมจะเชียร์แล้วนะครับ ก็ขอกำลังใจนะครับให้นางงามนะครับ เดี๋ยวพวกเราก็จะได้ร่วมเชียร์ นางงามทุกท่านที่จะเดินนะครับ โชว์แล้วก็จะมีการประกวดประกาศรางวัลอีกต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณในทุกภาคส่วนนะครับ อีกครั้งหนึ่งที่ได้ร่วมกันจัดงานที่สำคัญในวันนี้นะครับ ก็ขอให้การจัดงานบรรลุวัตถุประสงค์นะครับ ตามที่ตั้งไว้ทุกประการนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมขอเปิดงานการจัดกิจกรรมนิทรรศการและการประกวดธิดาแม่ยานาง ประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปี 2565 ของอำเภอราศีสไลยณบัดนี้ครับ
ท่านดรสำรวยเกียรติกุลครับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเราครับรบกวนเจ้าหน้าที่ยกโพเดียมทั้งสองชุดนะครับผม